ร้านเมืองพันไม้ สามสิบห้าทับหนึ่งหมู่สาม ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า ห้า ศูนย์ สี่ สอง ได้ส่งไอ้นี่มาให้ ที่ควั่นกิ่งตอนพร้อมด้วยน้ำยาเร่งราก สี่ร้อย บาท วันที่ วันนี้วันที่สิบแล้ว ส่งรุ่นไหนมาให้เนี่ย แข็งปังเลยอะน้ำยาเร่งราก นี่มันรุ่นไหนเนี่ย รุ่นแรกเหรอ แข็งมากเลยอะทำยังไงเนี่ย ฮะ ไม่เอารุ่นใหม่ให้ผมเหรอ นี่มันรุ่นแรกเปล่าทำไมมันแข็งเนี่ย ไหนบอกมีรุ่นสอง